ตำบักหุ่งอยู่ทุ่ง
ปวดรัวๆแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้พบกับผมหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านครับมื้อนี้เฮามานาครับ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมาหาอยู่หากินพร้อม ว่าเฮาสิได้อิหยังไปกินครับ เดี๋ยวผู้ชมตามเบิ่งครับเด้อว่าเฮาสิได้อิหยังแหน่ครับ มัน มานาครับมื้อนี้อ๋อ มายามบ้านครับมื้อนี้จะมาเป็นวิถี ชาวชาวชาวบ้านเต็มโตครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะได้กลับไป สู่เป็นวิธีที่โรงงานต่อเฮา มานะครับเฮามาหาเบิ่งว่าเฮาสิมีอิหยังได้กินแหน่มื้อนี้ก็เบิ่งทรงแล้วก็น่าจะเป็นบักหอย หอย เดี๋ยวเขามาเบิ่งว่ามันจะเป็นจั่งใดต่อครับ
เบิ่งข้าว
หาไปก่อน
ข้าวไปนำ
เอาเบิ่งตัวครับมันพอได้กินบ้านเฮาครับ ถ้าเกิดว่า เฮาบ่คิดอิหยังหลายครับ เฮาก็หาอิหยังได้เฮาก็กินนั่นน่ะแหละครับ มื้อนี้เฮาหาหอยได้เฮาก็กินหอย สิเฮ็ดอิหยังกินน้อในบ่ใหญ่เด้
ก้อยแล้วก็ต้มกินกับตำบักหุ่ง
อ่าลองเบิ่งครับว่ามัน
ลางคนก็ซงจ้ำแจ่ว
เป็นจั่งใด อ่ะตามเบิ่งครับ ก็พอได้อยู่เด้ หอย อ่ะเก็บไปเรื่อยๆ โอ้โหเอาเบิ่งดู นี่อีกอย่าง โอ้โหปู ปูครับ คืออยู่เด้ กำลังมัน เฮาสิหาปูบ่ตัวใหญ่เนาะก็บ่เป็นหยังครับ <laughs> ส่ำนี้หนึ่งโอ้ก็ตัวน้อย
อืม จับมุม
จับมุมเลยติ โอ้ยคือบ่ฮะ
ไว้บ่ เออ เอาไปในหั้นล่ะถ้าเหลือก็ได้กิน
ตอนนี้ตอนนี้หน่วยน้อยมันก็หลายแล้ว นี่พอประมาณนะครับเนาะบ้านเฮาก็บ่ค่อยหายากเท่าใด บัดทีนี้เฮามีครับ เฮาสิเลือกเอาตัวน้อยใหญ่จักหน่อย เนี่ยมันก็ใหญ่จังซี่แหละครับมัน มันค่อยสิเป็นตากินแซ่บน้อยๆมันขี้คร้านแกะ
ยกขึ้นเด้อ
เนี่ย หลายๆมันก็ยัง สีทองเด้โอ้หน่วยใหญ่คือกันเนี่ยครับ
เปลือกบาง
หอยเชอรี่สีทอง น่าจะเป็นเชอรี่เนาะเนี่ยมันเป็นหอยปังดอกหอยปังน่าจะสูญพันธุ์ละมั้ง อ่ะเอาเบิ่งอ่ะได้แล้วหน่วยใหญ่
ไหนดู อู้
เก็บแล้วมีแต่น้ำ มันสิเหยียบน้ำว่าได้เกือบบูดมา ก็ใส่ให้หน่อยอยู่มั้ง อยู่หม่องเฮ็ดงานอยู่ ได้แล้วครับคำจองเขา ท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นผักบ้านเราครับ อีกแล้วคือผักแว่น ผักแว่นนี่ถ้าคือว่าบ่แน่ใจถ้าผู้ใดเป็นคนนั่นโรงพยาบาลหลายก็บ่กินก็ได้เด้อครับเด้อผักแว่นมันดีมันห้ามเพิ่นว่ามันมักมีไข่ปิง พวกอันนะครับบ่แม่นผักโรงพยาบาลนี่เฮาสิมาเก็บผักแว่นพร้อม อ่าสำหรับคนที่มักกินผักครับ นี่คนมักกินผักโอ้มีที่ขี้ตมมาล่างมันกัน อันนี้มันก็เป็นผักได้เด้ครับถึงว่ามันสิเป็นวัชพืชในน้ำของนาเขา
เขากินกับหยัง ป่น
กินกับป่นครับ
ก้อยกุ้ง
เดี๋ยวเก็บ เก็บเอาเฉพาะมันงามประโยชน์อีกอย่างนึงคือเขา เฮ็ดออกจากนาเขา พอเรามากินเดี๋ยวเราเก็บไปพอเบิ่งว่าเราสิกินบ่ เพราะว่าตะกี้เรากินนะ เดี๋ยวเขาก็ต้องเก็บเอาหลายเก็บเอางามพอไปละเขาเข้ามาป่ามาเบิ่งเห็ดน้ำครับบ่เบิ่งเป็นแต่เกิดอยู่ครับแต่ว่าเห็ดมันไว้แล้วล่ะครับช่วงเห็ดไว้แล้วบ่มีครับ เป็นแต่มีอยู่ครับแต่บ่มีครับเพราะว่ามันไว้แล้วนี่มันเข้าหน้าหนาวนี่ต้องรอรอไอ้ เห็ดเห็ดกระด้างมันน่าจะมีแหละครับผมว่าเพราะว่า ขอนไม้ขอนหยังเพิ่นไปคืนเบิดล่ะเก็บเห็ดไปเก็บคืนเบิด อาจจะมีดอกต้นไม้ก็ เสาออกครับไว้หมดแล้วครับขึ้นเบิดขึ้นเป็นน้อน้อยหมดแล้ว อะ คือบ่คือหรอกครับ นี่แหละครับมอง มองนึงเนี่ยครับมันเป็นน้ำไหลๆนี่ครับปลาเค็งว่าต้นไหน แต่ว่าปลาเค็งด้วย เค็ง โอ้หลายตัวเลยคุณ ปลาเค็งน้อยตรงนี้ป่ะ เนาะ ปลาเค็งน้อยครับนี่ ตัวน้อยๆนะ เจ้าไงซะ ไม่สิเริ่มบืนขึ้นไปหา
พู้นฟ้าก็ร้องเพราะฟ้า
ปลาเริ่มบืนไปหาห้วยหานี่ เอาไปปลาน้อยอยู่ ปลาหอย ยำ ยำอืดก็อืดเด้เนาะไม่กินนี่ก็ได้ ก็บ่หน่วยใหญ่ๆดอก
อืม ก็ใหญ่สุด
เอาตัวหน่วยใหญ่ๆน้อยๆครับปล่อยมัน ปล่อยให้มันใหญ่แล้วกัน ปลามันปลาเค็งน้อยมันสิปากบืนขึ้นหานั่น เอาก็ปล่อยเขาซะตัวน้อยๆมันน้อยไป ไปนะ เอา หาปูน้ำบ่มีปูอ่ะ โอ้โห นี่นี่ ได้ละได้ละ ที่ว่านแต่แบบนี้ว่านได้ป่ะเนี่ยปูแป้งวะ
ปูนุ่ม
ปูนุ่มเดี๋ยวโอ้ย
นุ่มปล่อยซะ
ปล่อยซะหันปูนุ่มครับไป เอาตายซ้ำ
อืมอืม
เอากะ มันตายเอา
มันบอบบาง เขาเอิ้นปูน้ำนม
ว่าเอาเจ้ เดี๋ยวเราสิไปเฮ็ดแนวกินครับ เดี๋ยวว่าเรามีอิหยังกินแหน่ครับ เราได้มาแล้วมี เอ่อ มีบักหอยครับ แล้วก็ ผัก แล้วก็ เป็นคนดัง เป็นคนดัง ดังไฟต้มบักหอยครับ มีหม้อบ่ เดี๋ยวเราสิไปเอากระทะ ทองแดง เอ้ยบ่แม่นกระทะ ฝาละไงสุกก็ถือว่าใช้ได้ ถือว่าบักหอยมันสุกบ่ยาก คือว่าฝาละไงปะ เอิ้นอิหยังฝาละไงแบบนี้ติ โอ้ ร้อนเลย เอา ไปไปแกะพอละ ใส่นี่บ่
เทลง เออ เทลงโลด
ใส่นี่เลย
มันร้อน
มันร้อน ไปพอแล้วอันนี้อิหยัง
บักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งอยู่ทุ่ง
เนี่ย
อืม มันก็บักหอย
เป็นจั่งใดแหน่
แซ่บอยู่ มันก็หน่อไม้ ใช้ได้ แซ่บ
มาครับกินข้าวทีนี้แนวกินให้มันหยังแหน่ ตำส้มเพียวๆบักหอยไปหามา อันนี้ตำส้มไข่บักหอย
เขาเอิ้นตำป่า
อันนี้ตำปลาอีกปลาอ้อย ตำปลาอ้อย ผักผักกระจองผักบุ้ง แล้วก็ข้าวเหนียว อันนี้ผักอีหยังพอ ผักตัว ผัก
หือ
กับหน่อไม้ต้มผักตัวแต่
ผักตบชวา แม่นบ่พ่อ
ผักตัวว่าซั่น ไป
ผักหัวปลี
เรียบร้อยแล้ว มาเด้อกินข้าว อิ่ม โดนๆเนาะเราค่อยมาเนาะ เรามากินข้าวอยู่นาก็มันก็มีความรู้สึกว่าเออมันก็แซ่บ แต่ว่าอาหารมันก็บ่ได้หรู แต่มันก็ หากับน้ากินกับน้าก็ ถือว่า มันได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่งครับ รสชาติบ่เลิศหรูดอก แต่มันได้ กินกับ พ่อแม่กินกับอ่าคนอยู่บ้านอยู่ในครอบครัวเรามันก็ ผมว่ารู้สึกดีนะ เรากินกับบ้านๆนะเนาะกินบ่มีอิหยังเลย ผักเราก็เก็บ กิน นำไร่นำนาเรานี่แหละครับผัก